แนะนำวิธีการรีเซ็ตรหัสฉุกเฉินครับ HONDA Click นะครับ 150i นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Key นะครับ เราต้องมีรหัสแท้นะครับ ที่มาจากศูนย์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทค้างไว้นะครับ สังเกตไฟรูปกุญแจ สีส้มนะครับ จะกระพริบนะครับ กดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ นี่เริ่มใส่รหัสนะครับ รอไฟสีส้มกระพริบนะครับ แล้วกดรหัสที่2นะครับ กดรหัสด้วยการกดที่สวิตช์สตาร์ทนะครับ รหัสที่ตัวที่3นะครับ กดตามรหัสเลยนะครับ รอเสียงสัญญาณแล้วก็รหัสตัวที่5นะครับ เลข0ไม่ต้องกดนะครับ 7 8 9ก็รอระบบ จบโปรแกรมนะครับ ก็จะสามารถบิดลูกบิดแล้วก็สตาร์ทรถได้นะครับ อันนี้ก็คือ รหัสถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ บิด off นะครับ